จ๊ะเอ๋ Channel ก็ดีใจมากๆนะครับ ที่น้ำระบายอย่างเร็วนะครับลงมานะครับทำให้พี่น้องที่รับผลกระทบก็ น้ำครับเริ่มลดลงเยอะแล้วเนาะก็ดีใจด้วยนะครับ ตอนนี้น้ำในเขื่อนป่าสักก็น่าจะอยู่ประมาณ28นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ วันนี้ก็อาจจะขึ้นถึง 29%นะครับในช่วงเย็น สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับผมที่อบต.มะนาวหวานนะครับ วันนี้เราจะมาดูน้ำนะครับ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันนะครับ ว่าขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ไปดูกันเลย เนื่องจากนะครับในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมานะครับ ก็มีน้ำนะครับ ที่แม่น้ำเพชรบูรณ์นะครับเอ่อล้นนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มระบายลงมาที่เขื่อนป่าสักแล้วนะครับ ทำให้น้ำในเขื่อนป่าสักเนี่ยที่แห้งๆอยู่ก็ขยับขึ้นมานะครับ จาก 4% ก็เกือบจะ 30% แล้วครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 27% นะครับ วันนี้ก็จะน่าจะขึ้นมาประมาณ 28-29% แล้วนะครับผม จ๊ะเอ๋ Channel ก็ดีใจมากๆนะครับ ที่น้ำระบายอย่างเร็วนะครับลงมานะครับทำให้พี่น้องที่รับผลกระทบก็ น้ำครับเริ่มลดลงเยอะแล้วเนาะก็ดีใจด้วยนะครับ ตอนนี้น้ำในเขื่อนป่าสักก็น่าจะอยู่ประมาณ28นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ วันนี้ก็อาจจะขึ้นถึง 29% นะครับในช่วงเย็น ระดับน้ำที่มากที่สุดนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ จังหวัดลำปางนะครับ เป็นเขื่อนของแม่มอกนะครับผม น้ำในเขื่อน 99% นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ระยะเวลาของฤดูฝนเริ่มน้อยลงแล้วนะครับ เหลือแค่ประมาณอีกเดือนเดียวเท่านั้นนะครับ ก็จะหมดฤดูฝนแล้ว น้ำในเขื่อนป่าสักของเรานะครับ จะได้ปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นที่กี่เปอร์เซ็นต์ก็มาติดตามรับชมกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ไม้กายสิทธิ์ที่เราปักไว้นะครับผม ตรงต้นมะขามเทศนะครับ ว่าน้ำขึ้นมากี่ก้าวแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์ดีๆนะครับ ที่ท่านผู้ชมให้ปักไม้ไว้นะครับผม ครับเราก็ปักไม้นะครับ ไว้กับต้นมะขามเทศนะครับ ถัดไปจากป้ายทะเลน้ำจืดตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ายัง อยู่ดีไหมนะครับ ไม้ของเรานะครับ กับต้นมะขามเทศ หรือโดนน้ำท่วมไปแล้วครับผม วันนี้ก็ไม่ค่อยมีลมนะครับ ปกติจะมีลมแรงมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่มีลมรบกวนนะครับ ไม้วิเศษของเรายังอยู่ครับ คู่กับมะขามเทศอย่างดีนะครับ น้ำใกล้จะมาถึงแล้วครับ เหลือแค่ประมาณเมตร2 เมตรจะถึง ไม้ของเราแล้วนะฮะ ผมเดินไปแค่2 ก้าวนะครับท่านผู้ชม ถึงน้ำแล้วนะครับผม1 ก้าว 2 ก้าวนะครับผม ก็ปริมาณน้ำในเขื่อนป่าสักของเราก็อยู่ที่ประมาณ 28% นะครับ วันนี้นะครับผม กว่าจะเย็นก็น่าจะขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าน้ำจากทางแม่น้ำเพชรบูรณ์นะครับ แม่น้ำป่าสัก จะใช้เวลาประมาณ 7 วันนะครับ จะไหลมาถึงเขื่อนป่าสักของเรานะครับ น้ำที่ ท่วมเอ่อล้นนะครับที่ แม่น้ำป่าสักนะครับ พี่น้องชาวเพชรบูรณ์นะครับ ตอนนี้ก็ได้ รายงานข่าวมานะครับ ผ่านคอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่า น้ำได้ลดลงแล้ว ผมก็ดีใจด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขสมปรารถนานะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ รายงานน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม บรรยากาศของที่นี่นะครับ ทะเลน้ำจืดก็ยังคงบรรยากาศดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝนนะครับ ต่อให้มีเมฆมากขนาดไหนนะครับ บรรยากาศที่นี่ก็ยังคงสวยสดงดงามนะครับ ที่เขื่อนป่าสักนะครับ ครับ น่ามากางเต็นท์นะครับผมในช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็มากางเต็นท์กันเยอะนะครับ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม สาย fishing นะครับ ตกปลานะครับ มาตั้งแคมป์นะครับ camping กันนะครับ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบคลิปนี้นะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์ที่ดีนะครับ จาก FC ทุกท่านนะครับ มีอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมพูดคุยกัน ที่ผมไม่ลงคลิปเกี่ยวกับตกปลา เพราะว่าผมก็ไม่ได้หาปลามาเป็นเวลานานนะก็เว้นจากการฆ่าสัตว์นะครับผม ก็จะพึงบริโภคเฉพาะเนื้อสัตว์ที่ไม่รู้ไม่เห็นว่าเขาฆ่ามาเพื่อเรา ก็ต้องขออภัยมากๆที่ทำตรงนี้ให้ไม่ได้นะครับผม บวกกับมี FC นะครับ ที่มาคอมเมนต์ว่าผม dislike การหาปลานะครับผมก็คือมี FC ที่ไม่ฆ่าสัตว์ แล้วก็ไม่ชอบเรื่องการหาปลานะครับ ก็ผม dislike หาปลาครับ <laughs> ครับก็พอดีแหละครับ ผมก็ทำกินทำขายนะครับจ๊ะเอ๋ Channel แล้วก็ถ่ายน้ำในเขื่อนป่าสักนะครับ กินลมชมวิว แล้วก็ทำสวนนะครับที่บ้านนะครับ ขอบคุณมากๆเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ โอ้ แบตเตอรี่มีความร้อนเกินไปนะครับ มันจะปิดไม่ได้ครับผม หน้าจ้อง นะครับ หน้ากล้องค้างอยู่นะครับ อีก9 วินาที 7 6 5 ครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกคนครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ ปิดได้แล้วครับ